มาอวยพรให้กับวันเกิดของอาณาสถานธรรมหมีเล่อนะครับอ่านี่สิงโตสิงโตของเราเองนะครับ อ่ามาอวยพรนะครับมาให้ความเป็นมงคล นะครับกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ที่มาร่วมฉลองนะครับอารามหมีเล่อครบรอบยี่สิบปี